แล้วมาถึงบทที่ สี่สิบเอ็ด เป็นบทที่อลังการมากบทหนึ่งในการพูดถึงสัตว์ในพระคัมภีร์ในบทนี้พูดถึงเลวีอาธาน เลวีอาธานเป็นสัตว์ในตำนานเรามาดูกันอันนี้ไม่ใช่ของจริงนะเขาก็จินตนาการกันไปว่ามันน่าจะเป็นแบบไหนบ้างอาจจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวบรรยายในบทมันมีเกร็ดเกร็ดมันมีสองชั้นด้วยเกร็ดมันเนี่ยหอกก็ทิ่มไม่เข้าธนูก็ยิงไม่เข้าดาบก็ฟันไม่เข้ามันตัวมหึมาขนาดใหญ่คือทั้งหมดเราไม่เคยเห็นมันเราแค่จินตนาการว่ามันเป็นประมาณนี้โอเคสมมุติเป็นแบบนี้แล้วกันเราไม่รู้จริงเป็นแบบไหนเลวีอาธานในโยบบทที่สี่สิบเอ็ดเป็นสัตว์ประหลาดในทะเลบางคนก็เดาว่าน่าจะเป็นไดโนเสาร์ทะเลที่สูญพันธุ์ไปแล้วหรือบางคนก็บอกว่าน่าจะเป็นปลาวาฬบางคนบอกน่าจะเป็นปลาทูน่าจริงๆนะนักวิชาการบางคนบอกเป็นปลาทูน่าที่นิยมที่สุดที่บอกว่าเอออาจจะใช่คือจระเข้น้ำเค็มนะซึ่งก็ไม่ใกล้เคียงนะไม่ไม่เคียงแต่ว่าถ้ามันคล้ายๆมันคือเหมือนอะไรในบทนี้เนี่ยบรรยายเกี่ยวกับสัตว์ที่ยาวที่สุดในพระคัมภีร์ไม่เคยมีบทไหนพระคัมภีร์บรรยายเรื่องสัตว์ยาวขนาดนี้ดูเหมือนเป็นสัตว์ที่มีกำลังมากที่สุดที่พระเจ้าทรงสร้างมันขึ้นมาเนื่องจากมันอยู่ในทะเลเป็นไปได้ว่ามันยังคงมีชีวิตอยู่เพราะว่ามนุษย์สำรวจทะเลได้น้อยมากแล้วมนุษย์อย่างที่ผมอธิบายไปวันก่อนว่ามนุษย์เนี่ยสามารถตรวจด้วยอุลตราโซนิกรู้ว่ามันมีอะไรก็ไม่รู้อยู่ใต้ทะเลไม่ใช่มีตัวเดียวมีตั้งหลายแบบหลายอย่างนะไม่รู้มันคืออะไรแล้วมันอยู่ได้ยังไงในภายใต้แรงกดดันมหาศาลที่บอกว่าถ้าทิ้งรถลงไปหนึ่งคันรถนั้นโดนอัดจนเป็นก้อนกลมๆแต่มันก็ยังเคลื่อนไหวอยู่อาจจะมีมากกว่าเลวีอาธานนะเดี๋ยววันนั้นจะตกใจว่ามีหลายอย่างเลยมีเยอะเลยเป็นไปได้ว่ามันยังคงมีอยู่ยังไม่สูญพันธุ์แต่ว่าอยู่ในที่ที่เราหามันไม่เจอพระเจ้าชี้ให้เห็นว่าสำหรับมนุษย์แล้วเป็นไปไม่ได้เลยที่จะจับเลวีอาธาน และเป็นไปไม่ได้เลยที่จะใช้งานมันแต่พระเจ้าสร้างมันจับมันได้ ใช้งานมันให้ทำอะไรตามพระประสงค์ของพระองค์ได้ แล้วถ้าเปรียบกับโยบนะโยบตัวประมาณขนาดนี้นะนะตัวขนาดนี้นะโยบตัวคนนิดเดียวเนี่ยแล้วก็โยบผู้เป็นสิ่งทรงสร้างจิกกระจืดหนึ่งเนี่ยนะเทียบไม่ได้กับไอสัตว์ทรงสร้างขนาดใหญ่อย่างเลวีอาธานแล้วพระองค์ผู้ทรงสร้างเลวีอาธานนั้นจะยิ่งใหญ่กว่าโยบมากสักเพียงไรโยบไม่สามารถรับมือกับเลวีอาธานได้ดังนั้นโยบไม่ควรจะคาดหวังว่าเขาจะสามารถเผชิญหน้ากับพระเจ้าและรับมือกับพระเจ้าได้โยบไม่ควรคิดว่าไอ้ความรู้เล็กๆน้อยๆของเขาพลังเล็กๆน้อยๆของเขาสามารถเอาชนะพระเจ้าผู้ทรงสร้างสัตว์มหึมาขนาดใหญ่นี้ได้ขนาดเลวีอาธานเขายังไม่มีปัญญาชนะได้แล้วเขาจะชนะพระเจ้าได้อย่างไรพระเจ้ายกสิ่งนี้ขึ้นมาไม่ใช่เพื่ออวดโอ้ฉันเก่งแค่ไหนฉันเท่แค่ไหนฉันสร้างไอ้พวกนี้ด้วยนะไม่ใช่แต่ เพื่อชี้ให้เห็นความสามารถของพระเจ้าในการจัดการสิ่งต่างๆในจักรวาลเพื่อให้มนุษย์รวมทั้งโยบด้วยไว้วางใจในพระองค์ถ้าพระเจ้าควบคุมจัดการสัตว์มหึมาสัตว์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกได้โดยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์พระองค์ย่อมสามารถจัดการสิ่งต่างๆในชีวิตของเราได้อย่างง่ายดายอย่างแน่นอนเรากลับมาดูในข้อบรรยายที่เกี่ยวกับเลวีอาธานสักหน่อยหนึ่งนะครับบอกว่าเจ้าลากไอ้เลวีอาธานใช้เบ็ดไอ้ตัวเมื่อกี้ไม่น่าจะใช้เบ็ดเกี่ยวมันได้นะเจ้าใช้เบ็ดเกี่ยวมันได้หรือหรือใช้เชือกกดมันได้ไหมเจ้าเอาเชือกสะพายพาดมันไหมเจ้าเจาะคางมันได้ไหมมันวิงวอนขอความช่วยเหลือจากเจ้าหรือเปล่าแล้วมันโอ้โอ้โอ้ท่านโยบครับท่านโยบครับอย่าทำอะไรผมเลยหรือเปล่าแต่มันทำอย่างนั้นกับเรา มันทำสัญญากับเจ้าเพื่อเจ้าจะเพื่อมันจะรับใช้เจ้าเป็นทาสตลอดเป็นเป็นทาสของเจ้าตลอดไปหรือเปล่าโอ้ท่านโยบครับผมขอผมขอเป็นทาสของท่านอย่างนั้นหรือเปล่าแต่มันทำอย่างนั้นกับเราเจ้าเล่นกับมันเหมือนกับเล่นกับนกเออมันเป็นของเล่นเป็นสัตว์เลี้ยงของเจ้าหรือเปล่าไม่น่าจะไหวนะเลี้ยงตัวนั้นในบ้านเจ้าผูกมันให้สาวๆเล่นหรือเปล่าแล้วเจ้าขายมันหรือเปล่าเอามาค้าขายเออเอาเลวีอาธานสองตัวโอเคโอเครับไปเลยครับอันนี้หรือเปล่าเจ้าเอาฉมวกปักหรือว่าเอาเหลาแทงหัวมันได้หรือคำคำข้อที่แปดนี่ว่าเจ้าลองจับเลวีอาธานดูสักทีเมื่อเจ้านึกถึงการต่อสู้กับมันเจ้าจะไม่คิดจะทำอีกเลยชั่วชีวิต <laughs> ชีวิตนี้ฉันจะไม่ยุ่งกับมันอีกลองเอามือจับมันดูสักทีหนึ่งลองสู้กับมันสักทีหนึ่งแล้วเจ้าจะไม่คิดทำอีกเลยชั่วชีวิต ชีวิตนี้ไม่เอาแล้วกลัวแล้วจ้าดูเถิดความหวังของคนที่จับมันก็สูญเปล่าเมื่อเห็นมันเข้าเท่านั้นจะไม่ล้มลงหรือก็คือว่าใครที่หวังจะจับมันนะไม่มีทางสำเร็จแค่เจอมันเจ้าก็ขาสั่นจนยืนไม่ไหวต้องล้มลงแล้วไม่มีใครดุพอที่จะยั่วเย้ามันได้หรือเผชิญหน้ากับมันได้แล้วมีใครเล่าจะสามารถยืนมั่นต่อพระเจ้าผู้ทรงสร้างเลวีอาธานได้แล้วก็ในข้อที่สิบสองพระเจ้าบรรยายต่อถึงลักษณะของมันข้อที่สิบสองบอกว่าแข้งขาของมันแข็งแรงทรงพลังและโครงร่างของมันก็แข็งแกร่งมันมีเสื้อชั้นนอกเป็นเกราะชั้นนอกและมีเป็นเกราะสองชั้นไม่มีผู้ใดสามารถง้างขากรรไกรมันออกมาได้เพราะฟันมันเรียงรายอย่างน่าสยดสยองหลังของมันเนี่ยเป็นเหมือนกับโล่ทำเป็นโล่เป็นเป็นเกล็ดเนี่ยเป็นเกล็ดเป็นโล่โล่โล่เป็นแถวแถวเนี่ยเห็นไหมเป็นประมาณนี้นะในจินตนาการเราไม่เคยเห็นมัน แล้วก็แนบสนิทกับลำตัวมันอยู่ชิดกันมากจนลมผ่านเกล็ดนั้นเข้าไปไม่ได้เกล็ดนั้นเชื่อมต่อกันแน่นแล้วก็แยกจากกันไม่ได้เวลามันจามฮัชิวแสงสว่างก็ออกมาจากการจามของมันตาของมันอย่างแสงอรุณคบเพลิงออกจากปากของมันเป็นประกายพุ่งออกมาไฟพุ่งออกมาคล้ายๆมังกรนะมังกร จมูกมีควันออกมาควันมันก็ออกทางจมูกจามทีไฟบอกแวบเปล่า ลมหายใจมัน จุดถ่านให้ติดได้ใช่ไหมนี่ถ่านไม่ติดเอาถ่านเอาไว้ตั้ง เอ้าติดเลยถ่านติดเลยนะกำลังของมันอยู่ที่คอของมันและความสยดสยองอยู่ข้างหน้ามันเหลือบเนื้อของมันเกาะติดกันหล่อกันแน่นไม่ขยับเขยื้อนแล้วแต่ว่าถ้าเราแทงที่หัวใจของมันล่ะหัวใจของมันแข็งยังกับหินคือ เอาปืนยิงทะลุหัวใจไปเลยไม่ทะลุครับมันแข็งยังกับหินนะแข็งเหมือนอย่างแท่นหินโม่มันลุกขึ้นผู้ทรงอานุภาพก็กลัวมันในข้อที่ยี่สิบห้าเนี่ยผู้ทรงอานุภาพไม่ได้หมายถึงพระเจ้ามันลุกเสร็จพระเจ้าก็กลัวมันไม่ใช่นะผู้ทรงอานุภาพในที่หมายถึงบรรดาพระทั้งหลายของคนที่นับถือเนี่ยของที่มนุษย์นับถือเนี่ยเวลามันเอาจริงเนี่ยบรรดาพระทั้งหลายก็หนีกระเจิงนะไม่สามารถสู้กับมันได้บรรดาพระทั้งหลายก็ใจฝ่อเนื่องด้วยเสียงกระแทกของมันอืมอืมอืมดังนั้นถึงผู้ใดลองเอาดาบแทงมันก็ต้านมันไม่ได้เอาหอกหรือเอาเหลาทิ่มมันมันก็ไม่รู้สึกมันนับว่าเหล็กเป็นเหมือนฟางโอ้มีมีผนังเหล็กอยู่ใช่ไหมเขาเบียดตอนนี้บึ้งก็พังหมดเลยใช่ไหมทองสำริดเป็นเหมือนไม้ผุเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนไอ้ทองเหลืองเนี่ยถือว่าเป็นโลหะที่แข็งแรง แต่ก็เป็นเหมือนกับไม้ผุ ลูกธนูยิงเข้าไปใส่มันก็ไม่มีประโยชน์จะเอาสลิงดาวิดโยนไปกี่พันก้อนมันก็ไม่รู้สึกอะไรเอาไม้ตะบองตีมันอ่ะโอ้มันสบายสบายไม้ตะบองมันมันจะหัวเราะเยาะใส่นะ เอาหอกปลามันก็จะขำมาเออทำอะไรจักกะจี้จัง เบื้องล่างของมันใต้ท้องของมันเนี่ยคมอย่างกับเศษหม้อแตกมันเหยียดตัวไปตามลานนวดข้าพอมันไอ้ข้างล่างมันก็คุขายมันเลื้อยไปทางไหนมันก็เป็นรอยตามนั้นเลยมันทำให้ที่ลึกเดือดเหมือนหม้อและมันทำให้ทะเลเหมือนหม้อน้ำมันเดือดว่ามันว่ายไปในทะเลถ้าตามตัวอักษรคือว่าพอว่ายไปทะเลน้ำทะเลก็เดือดมันก็ หายใจออกมาเรือไม่รู้แต่ว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นถ้าเป็นภาพเชิงกวีนะหมายถึงว่าเวลามันว่ายไปเนี่ยมันเกิดฟองอากาศเกิดขึ้นมันก็เลยเหมือนกับปุ๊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 บคือว่ายไปที่ไหนก็เป็นเหมือนฟองอากาศในทะเลหมดเลย หรืออาจจะเพราะร้อนจริงๆหรือว่าเป็นเพราะฟองอากาศที่มันว่ายมันละทางแวบวาบไว้ข้างหลังมันทำให้ใครๆคิดว่าที่ลึกมีผมหงอกก็คือเวลามันว่ายไปเนี่ยก็น่าจะมีเป็นฟองอากาศค้างอยู่เนี่ยมันก็เลยนึกว่าโอ้ทำไมมีเส้นอยู่ในทะเลด้วยเอาเปล่ามันว่ายว่ายผ่านไปบนแผ่นดินโลกไม่มีอะไรเหมือนกับมันมันเป็นสิ่งที่ถูกสร้างที่ไม่รู้จักความกลัวไม่กลัวอะไรเลยไม่รู้ในยุคสุดท้ายจะได้เห็นมันว่ามันโผล่ขึ้นมานั้นมันเห็นทุกสิ่ง ที่อยู่สูงมันเป็นราชาเหนือบรรดาสัตว์ทั้งหลายในบทนี้บรรยายถึงเลวีอาธานในบทนี้จบลงด้วยการเน้นว่าไอ้เจ้าสัตว์ทะเลมหึมาตัวนี้เนี่ยไม่หวั่นไหวกับสิ่งใดเลยหากมนุษย์ไม่สามารถทำให้มันหวั่นไหวหรือสั่นคลอนได้ช่างเป็นความโง่เขลาเหลือเกินที่ มนุษย์คิดว่าจะทำให้พระเจ้าหวาดกลัวหรือหวั่นไหวได้ผมขอหนุนใจเราด้วยเลวีอาธานนี้จากนี้ไปไม่ว่าเจอปัญหาอะไรก็ตามจินตนาการถึงเลวีอาธานมันหน้าตาไงไม่รู้นะแต่รู้แต่ว่ามันโอ้แข็งแกร่งขนาดนั้นจนไม่มีมนุษย์คนใดสามารถเข้าใกล้มันหรือจับมันหรือทำอะไรมันได้แต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างดังนั้นไม่ว่าปัญหาของเราจะใหญ่โตแค่ไหนไอ้ศัตรูของเรามันจะมีกำลังมากเพียงไรก็อ่อนกว่าเลวีอาธานและพระเจ้าทรงสร้างเลวีอาธานนั้นดังนั้นพระองค์สามารถจัดการกับศัตรูเหล่านั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ได้ที่พระองค์ต้องการคำบรรยายทั้งเบเฮโมธและก็เลวีอาธานนี้มีวัตถุประสงค์เหมือนกันคือเพื่อสอนโยบให้ตระหนักว่าเขาไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะพิพากษาคนชั่วได้เลยเมื่อเขาเห็นคนชั่วเจริญก้าวหน้าอยู่ดีมีสุขเพราะว่าผู้พิพากษาตัดสินว่าควรจะเป็นอย่างนั้นในชั่วอายุของคนคนนั้นโยบรู้สึกไม่พอใจมากเมื่อเห็นคนชั่วเจริญเช่นนั้นแต่เบเฮโมธและเลวีอาธานตอกย้ำให้โยบรู้ว่าโยบไม่มีคุณสมบัติมาวิพากษ์วิจารณ์การตัดสินของพระเจ้าผู้ทรงสร้างสัตว์ทั้งสองอย่างนี้เหมือนกันเราไม่มีคุณสมบัติไปตัดสินหรือวิพากษ์วิจารณ์หรือไม่พอใจเหตุการณ์ที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นกับเราหรือกับคนที่เรารักหรือกับสถานการณ์รอบข้างในชีวิตของเราเราไม่มีสิทธิ์ไปวิพากษ์วิจารณ์หรือตัดสินเพราะว่าความสามารถของเราไม่เพียงพอโยบและเพื่อนทั้งสี่คนของเขาพยายามใช้เหตุผลต่างๆเพื่อจะอธิบายการกระทำของพระเจ้าแต่ปรากฏว่าพระเจ้าทรงเตือนพวกเขาถึงเบเฮโมธและเลวีอาธานเพื่อจะสอนว่าการกระทำของพระเจ้านั้นเกินกว่าที่มนุษย์จะใช้เหตุผลอธิบายได้สองอย่างนี้พิสูจน์ว่าการกระทำของพระเจ้าเกินกว่าที่มนุษย์จะสามารถใช้เหตุผลอธิบายได้พระองค์สร้างยังไงก็ไม่รู้พระองค์สร้างมาทำไมก็ไม่รู้พระองค์สร้างแล้วเอาไปเก็บไว้ที่ไหนก็ไม่รู้พระองค์ไม่รู้อะไรสักอย่างแหละไม่รู้รู้แต่ว่ามีอยู่แค่นั้นเองสองอย่างนี้พิสูจน์ว่าเราไร้ความสามารถในการอธิบายเหตุผลต่างๆในทุกเรื่องเราอาจจะอธิบายได้บางเรื่องในบางแง่มุมแต่เราไม่สามารถอธิบายทุกเรื่องได้แต่พระเจ้าทรงควบคุมทุกเรื่องเหล่านั้นไว้ตั้งแต่บทที่สามสิบแปดจนถึงบทที่สี่สิบเอ็ดนี้เราเห็นว่าพระเจ้าพูดถึงสัตว์ต่างๆที่เป็นอิสระจากการควบคุมของมนุษย์ในบทที่สามสิบแปดและสามสิบเก้าสัตว์ที่อันตรายและมนุษย์ไม่สามารถเข้าใกล้หรือทำอะไรกับมันได้เลยในบทที่สี่สิบและบทที่สี่สิบเอ็ดเบเฮโมธและก็เลวีอาธานทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นการนำเสนออัจฉริยภาพของพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างเพื่อให้โยบตระหนักว่าการที่เขาไม่มีส่วนในการให้อาหารเบเฮโมธหรือดูแลเลวีอาธานหรือควบคุมเลียงผาหรือควบคุมเหยี่ยวหรือทำอะไรก็ตามเนื่องจากเขาไม่มีส่วนในการดูแลสิ่งเหล่านี้เลยดังนั้นการที่เขาจะไปตั้งคำถามพระองค์ผู้ทรงสร้างสิ่งเหล่านี้จึงเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่งคือ ไอสัตว์ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยโยบทำอะไรกับมันไม่ได้เลยดูแลมันก็ไม่ได้แต่พระองค์ทรงเก่งมากสร้างมันและดูแลมันได้ดังนั้นโยบจึงไม่สามารถหรือไม่ควรที่จะถามคำถามต่อพระเจ้าตั้งข้อสงสัยต่อพระเจ้าผู้ทรงสร้างสิ่งเหล่านี้ได้เลยสิ่งที่พระเจ้าพูดกับโยบเป็นการสำแดงความรักที่แท้จริงโยบสงสัยแต่พระเจ้าไม่ได้มอบคำตอบที่ชัดเจนให้กับโยบสำหรับคำถามของเขาแต่พระองค์ทรงมอบอะไรให้พระองค์ทรงมอบพระลักษณะของพระองค์ให้โยบได้เห็นและเมื่อโยบเห็นและรู้จักพระลักษณะของพระเจ้าชีวิตของโยบได้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลวันนี้ก็เช่นเดียวกันไม่ว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเราก็ตามเหตุการณ์นั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ผ่านได้เมื่อเรารู้จักกับพระลักษณะของพระเจ้าค้นดูในพระคำของพระเจ้าหาจากพระคำของพระเจ้าว่าพระองค์เป็นเช่นไรสังเกตดูจากธรรมชาติรอบๆตัวเราว่าพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไรไตร่ตรองดูจากประวัติศาสตร์ในชีวิตของเราว่าความรักมั่นคงของพระเจ้ามีต่อเรามากเพียงไรพระเจ้าเป็นความรักนั้นหมายถึงอย่างไรพระองค์ดียังไงพระองค์เมตตาอย่างไรและยิ่งเรารู้จักพระลักษณะของพระเจ้ามากเท่าไหร่เราจะสามารถดำเนินชีวิตในโลกนี้อย่างสง่างามมากขึ้นเท่านั้นพระดำรัสของพระเจ้าถ้าดูเผินๆอาจจะดูรุนแรงแต่เป็นการตอบโยบเพื่อจะกระตุ้นเขาให้เขากลับมามีท่าทีที่ถูกต้องต่อพระเจ้าพระเจ้าไม่ได้ทำเพื่อเย้ยหยันโยบแต่เพื่อให้โยบประทับใจและเข้าใจในฤทธานุภาพอันทรงพลังของพระเจ้าและพระลักษณะอันยิ่งใหญ่ของพระองค์พระองค์ประสงค์ให้โยบเข้าใจอะไรเข้าใจความจำกัดของตนเองและเข้าใจความไม่จำกัดของพระเจ้าเมื่อมนุษย์คนใดรู้ถึงความจำกัดของตัวเองและรู้ถึงความไม่จำกัดของพระเจ้าเมื่อนั้นทุกปัญหาทุกสถานการณ์ทุกความกดดันคนคนนั้นจะสามารถผ่านไปได้อย่างสง่างาม